ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอนำทุกท่านพบกับคลิปที่นำเสนอเรื่องราวประวัติของนักเตะเทพๆชื่อดัง ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน มาให้ท่านชมกัน วันนี้ขอเสนอ
ตัวเทพฟุตบอลตอนนี้มี Facebook ให้ท่านไปกดไลค์กดติดตามกันแล้วนะครับผม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร หรือคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ สามารถคลิกที่รูปภาพนี้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นลิงก์ที่พาท่านเข้าไปสู่ใน Facebook ของตัวเทพฟุตบอล ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ หรือใครที่อยากชมวิดีโอเก่าๆของเรา สามารถเข้าไปที่เมนูวิดีโอของช่องตัวเทพฟุตบอลได้เลยนะครับผม ก็จะเห็นวิดีโอประวัติของตัวเทพฟุตบอลทั้งหมดที่ทางผมได้ทำไว้ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงตำนานที่ยังเดินได้และหายใจอยู่ในโลกของฟุตบอล หลายคนก็ต้องนึกถึงคนนี้อย่างแน่นอน เขาเป็นดาวยิงผิวสีทีมชาติบราซิล ซึ่งทั่วโลกยังยกย่องให้เขายังเป็นตำนานอยู่ทุกวันนี้ เขาคนนั้นก็คือ ไข่มุกดำ เปเล่นั่นเอง เปเล่นะครับมีชื่อเต็มว่าเอดิสัน อารันเตส โดนาซิเมนโต มีชื่อเล่นว่าดิโก้ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าเปเล่นั่นเอง เขาเป็นบุตรของโฮเฮาลามอสโดนาซิเมนโต และมาเรียซาเลเต้อารันเตสเขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เขาเกิดและเติบโตขึ้นที่เมืองเตรสโคลาคอสในประเทศบราซิล ครอบครัวของเขามีเชื้อสายปนกันระหว่างแอฟริกากับโปรตุเกส และนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก การที่มีเชื้อสายแอฟริกา จึงทำให้เปเล่เป็นคนผิวดำนั่นเอง พ่อของเปเล่นะครับเป็นนักฟุตบอลสังกัดทีมเล็กๆที่ไม่ค่อยโด่งดัง เขาไม่เป็นที่รู้จักและไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยอาชีพนักฟุตบอลจึงแทบจะทำรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวไม่ได้เลย แถมในบราซิลในสมัยนั้นเนี่ยการเลี้ยงชีพโดยการเป็นนักฟุตบอลเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง ส่วนมาเรียซาเลเต้แม่ของเปเล่เนี่ยก็เป็นหญิงสาวชาวบ้านที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเลี้ยงดูลูกๆ ฐานะของครอบครัวนี้เนี่ยจึงเข้าขั้นยากจนมาก ครอบครัวของเขาเนี่ยจึงต้องย้ายบ้านอยู่เรื่อยๆ ตามแต่ที่พ่อจะได้รับคำเสนอ ให้ไปเล่นฟุตบอลให้กับทีมที่อยู่ตามเมืองต่างๆ และพ่อของเขาต้องทำอาชีพทำความสะอาดในโรงพยาบาล เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวอีกด้วย เขตที่ครอบครัวของเปเล่อาศัยอยู่นะครับเป็นเขตที่น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่าง การมีไฟฟ้าจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง พ่อของเปเล่นะครับต้องการที่จะสดุดีเกียรติยศให้กับผู้ที่ประดิษฐ์ไฟฟ้า เขาจึงตั้งชื่อลูกน้อยที่เพิ่งเกิดมาพร้อมๆกับที่ไฟฟ้ามาถึงว่าเอดิสัน ตั้งตามชื่อผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าได้ก็คือโทมัสเอลวาเอดิสันนั่นเอง แต่ตัวของเปเล่เองชอบเรียกตัวเองว่าเอดสันมากกว่าชื่อที่พ่อตั้งให้เสียอีก ต่อมาเปเล่นะครับมีน้องใหม่เป็นผู้ชายเพิ่มขึ้นมาอีกถึงห้าคนทำให้ครอบครัวนี้จึงมีแต่ความยากลำบาก พ่อแม่ของเปเล่ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันต่อหน้าเขาบ่อยๆพ่อแม่อยากให้พ่อทำงานเป็นหลักเป็นฐาน หาอาชีพที่เหมาะสมมากพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้มากกว่าการเอาแต่เล่นฟุตบอล ซึ่งเป็นอาชีพที่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแทบไม่ได้เลย ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับตอนนั้นเนี่ยเปเล่มีอายุได้ประมาณสี่ขวบครอบครัวของเขาก็ย้ายไปอาศัยอยู่ที่เมืองเบาลูพ่อของเปเล่ได้รับเชิญให้ไปเล่นฟุตบอลให้กับทีมเมืองนั้น และขณะเดียวกันก็ได้งานเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำงานให้กับรัฐบาล ซึ่งจะช่วยให้ครอบครัวมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น เอดิสันหรือว่าเปเล่นะครับ มามีชื่อเรียกว่าเปเล่เมื่อตอนที่เรียนหนังสือ เขามีนักฟุตบอลในดวงใจชื่อว่าบิเล่เป็นผู้รักษาประตูทีมวาสโกดากามาแต่เขาเรียกชื่อนักฟุตบอลผิดไปเป็นปีเล่ทำให้เพื่อนๆล้อและเรียกเขาว่าเปเล่ซึ่งในตอนแรกเขาไม่ชอบชื่อนี้มาก และรู้สึกฉุนจนมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนร่วมชั้น ที่ล้อเขาโดยเรียกเขาในชื่อนี้ ผลที่ตามมาเขาต้องถูกพักการเรียน และยิ่งเขาไม่ชอบชื่อนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกเพื่อนล้อมากขึ้นเท่านั้น และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เอดิสันก็ถูกเรียกในชื่อของเปเล่มากกว่า จนกระทั่งทุกวันนี้ น้อยคนนักที่จะรู้จักชื่อจริง ๆ ของเขาทุกคนจะรู้จักชื่อของเขาในชื่อเปเล่เท่านั้น ด้วยความที่ครอบครัวยากจนนะครับ เขาต้องช่วยครอบครัวทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก ในฐานะที่เป็นพี่คนโต เขาทำงานแทบทุกอย่างที่จะหาเงินได้เช่น ขายฟืนขายม้วนบุหรี่ ขโมยถั่วของชาวบ้านมากิน หรือไม่ก็ไปรับจ้างขัดรองเท้า โดยเฉพาะเขาได้รับการรับจ้างขัดรองเท้าให้กับนักฟุตบอลทีมบาลูแอตเลติก เด็กน้อยเอดิสันหรือเปเล่นะครับเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะรักในการเล่นฟุตบอลเหมือนกับพ่อของเขา และคนที่สอนให้เขาเล่นฟุตบอลนั่นก็คือพ่อของเขานั่นเอง เขาไม่ได้มีเงินมากพอนักที่จะไปฝึกฟุตบอลในทีมที่ฝึกสอนการเล่นฟุตบอลให้กับเด็กๆ สิ่งที่เขาพอจะทำได้ในการหัดเล่นฟุตบอล ก็คือการหัดเล่นตามท้องถนน และลูกฟุตบอลของเปเล่ที่ใช้เตะเนี่ยก็เป็นลูกฟุตบอลที่ทำขึ้นมาแบบพิเศษไม่เหมือนใคร เพราะเป็นลูกฟุตบอลที่ทำมาจากถุงเท้าม้วนๆเป็นวงกลม แล้วเอามาห่อหนังสือพิมพ์ แล้วใช้ยางมัดเพื่อใช้ในการเล่น หรือในบางทีนะครับเปเล่ก็เอาลูกส้มโอมาทำเป็นลูกฟุตบอล เพราะเปเล่เนี่ยต้องบอกว่ายากจนมาก จนไม่มีเงินพอที่จะซื้อลูกฟุตบอลมาหัดเล่นนั่นเอง เปเล่เริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆเมื่อตอนอายุได้ สิบเอ็ด ปีนะครับ เขาก่อตั้งทีมฟุตบอลข้างถนนเป็นตัวของตัวเอง โดยมีเพื่อนๆที่เล่นอยู่ตามท้องถนนอื่นๆ มาร่วมเข้าทีมด้วย ชื่อทีมของเขาแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า นักเตะไร้รองเท้า และต่อมาทีมของเขาก็ได้ลงแข่งขันในรายการเล็กๆ ของเมืองที่จัดแข่งโดยนายกเทศมนตรีของเมืองเบาลู และทีมของเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อทีมมาเป็นอเมริกวินยาและสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ โดยเปเล่เป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในการแข่งขันทั้งหมดในรายการนั้นด้วยชัยชนะครั้งนี้นะครับทำให้เปเล่ถูกค้นพบโดยวันเดอร์มาเดอบิโตนักเตะในลีกสูงสุดของบราซิล ฝีมือของเปเล่และเพื่อนๆนะครับดันไปเข้าตานักเตะผู้นี้ ดังนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เขาและเพื่อนๆร่วมทีมอเมริกวินยาจึงถูกเชิญไปร่วมทีมเยาวชนบัควินโยการเล่นในกับทีมนี้นะครับถือเป็นครั้งแรกที่เปเล่ได้รับค่าจ้างเพื่อเล่นฟุตบอลและในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นั้นก็เป็นปีที่ทีมใหม่ได้เข้าร่วมในคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนที่จัดแข่งขันโดยหนังสือพิมพ์เซาเปาโลสปอร์ติ้งกาเซตอีกด้วย ในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ เปเล่มีอายุได้ประมาณ สิบห้า ปีครึ่ง เขาได้ถูกเดอบิโต้พาไปทดสอบกับสโมสรซานโตส เขาสร้างความประทับใจให้แก่แฟนบอล สื่อมวลชนและผู้บริหารของทีมซานโตสด้วยการลงเล่นและยิงได้ถึง สี่ ประตู จนเดอบิโต้บอกกับผู้ควบคุมทีมซานโตสว่า ต่อไปเปเล่จะกลายเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ต่อมานะครับเปเล่ถูกเรียกตัวให้ไปรับใช้ชาติเป็นครั้งแรก จากที่เขาเพิ่งลงเล่นในฤดูกาลแรกภายใต้ทีมชุดใหญ่ของสโมสรซานโตสได้ไม่นาน นัดแรกในฐานะนักเตะทีมชาติบราซิล คือนัดที่ลงไปแข่งกับทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งเเก้าห้าเจ็ด บราซิลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสอง ถึงแม้ว่าบราซิลจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แต่นัดนั้นก็มีความสำคัญสำหรับเขามาก คือนอกจากเปเล่จะได้ลงสนามให้กับทีมชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้ว เขายังสามารถทำประตูเป็นครั้งแรกในฐานะนักเตะทีมชาติอีกด้วย น่าทึ่งมากๆนะครับสำหรับนักเตะหนุ่มที่มีอายุเพียง สิบหก ปี และอีก สาม เดือนจะมีอายุ สิบเจ็ด ปี ที่สามารถทำผลงานได้ดีขนาดนี้ และการรับใช้ชาติครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อเปเล่ติดทีมชาติเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าห้าแปด ที่สวีเดน เปเล่เป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดในบรรดานักเตะชาติต่างๆ เขาทำประตูในการลงแข่งขันเพื่อชิงถ้วยฟุตบอลโลกได้เป็นลูกแรกในนัดที่ทีมชาติบราซิลลงแข่งขันกับทีมชาติเวลส์ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าห้าแปด และเปเล่ได้รับการจารึกชื่อให้เป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกที่ได้ลงเล่นในรอบสุดท้ายของถ้วยฟุตบอลโลก โดยมีสถิติอายุเพียง สิบเจ็ด ปีกับอีก สองร้อยสี่สิบเก้า วัน แถมในนัดที่ลงเตะกับฝรั่งเศส เปเล่ทำผลงานได้อย่างน่าโดดเด่น ทำแฮตทริกยิงประตูได้ถึง สาม ลูก และทำสถิตินักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกได้ในฟุตบอลโลก ส่วนในนัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทีมชาติบราซิลกับสวีเดนเปเล่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีส่วนช่วยให้ทีมชาติบราซิลบดขยี้สวีเดนไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง แถมหนึ่งลูกที่เขายิงได้นั้นถูกยกย่องให้เป็นประตูที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ถ้วยฟุตบอลโลก เขาทำให้โลกตะลึงจากผลงานฟอร์มการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ และยังสามารถนำทีมชาติบราซิลพังงาดเป็นเจ้าแห่งฟุตบอลเหนือทีมชาติใดๆในโลกได้เป็นผลสำเร็จ เปเล่จึงเป็นที่เล่าขานและเป็นที่ชื่นชมอย่างมากในตอนนั้น นอกจากการลงแข่งขันในรายการฟุตบอลโลกแล้ว เปเล่ยังรับใช้ชาติโดยการลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์ฟุตบอลอเมริกาใต้ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกด้วย ซึ่งเปเล่เป็นนักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดคือ แปด ลูก แต่ว่าบราซิลก็พลาดแชมป์ไป และอยู่ในอันดับที่ สอง จากการลงแข่งขันในรายการนี้ สี่ ปีต่อมานะครับ หลังจากฟุตบอลโลกครั้งแรกในชีวิตนะครับ เปเล่ก็ได้รับใช้ชาติเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าหกสอง ที่ประเทศชิลี และเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่สองในชีวิตของเขา แต่เขาก็ประสบกับอาการบาดเจ็บในนัดที่ลงแข่งกับเชโกสโลวาเกีย และทำให้เขาพลาดในการลงสนามในนัดต่อๆไป ตลอดทั้งรายการเลยทีเดียว ทั้งๆที่เพิ่งลงเล่นได้แค่นัดเดียว แต่บราซิลก็ทำผลงานได้ดีพอที่จะคว้าแชมป์โลกมาครองได้เป็นสมัยที่สอง ส่วนเปเล่แม้จะมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้พลาดแสดงผลงานได้อย่างเต็มที่ แต่ภายหลังการแข่งขันฟุตบอลโลกผ่านพ้นไป เปเล่ก็กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดในโลก เพราะสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยของยุโรปตามมาแย่งจีบเปเล่เนี่ยให้ไปเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมของตัวเอง และเสนอเงินก้อนโตเพื่อเป็นแรงจูงใจ ทีมที่มายื่นข้อเสนอให้กับเปเล่นั้นก็คือเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมไปถึงยูเวนตุสอีกด้วย แต่แล้วรัฐบาลบราซิลก็ประกาศให้เปเล่นั้นเนี่ยเป็นสมบัติของชาติเพื่อป้องกันไม่ให้เปเล่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในประเทศอื่น แต่สำหรับฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับ ที่ประเทศอังกฤษเปเล่บาดเจ็บอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเปเล่จะสามารถลงเล่นและทำประตูได้จากการลงแข่งกับทีมชาติบัลแกเรีย ซึ่งทำให้เขาสร้างสถิติใหม่เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่สามารถทำประตูได้ในการลงแข่งขันฟุตบอลโลกทั้ง สาม ครั้ง แต่เมื่อเขาลงแข่งกับทีมชาติโปรตุเกสและเจอผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจ้องเล่นงานอย่างหนัก จนถึงขั้นดูเหมือนว่านักเตะโปรตุเกสเนี่ยพยายามไล่เตะแต่เปเล่เพื่อสกัดกั้นการทำประตูของเขาทำให้เปเล่ได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง และต้องอดเล่นไปตลอดรายการที่เหลืออยู่ ส่วนทีมชาติบราซิลเองในปีนั้นนะครับก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันตกรอบไปตั้งแต่รอบแรก ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศบราซิล ตกรอบฟุตบอลโลกรอบแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ เปเล่เสียใจมากนะครับจนประกาศว่าเขาไม่ปรารถนาที่จะลงแข่งขันในฟุตบอลโลกอีกต่อไปแล้ว ต่อมานะครับในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เปเล่ถูกเรียกตัวให้ไปรับใช้ชาติอีกครั้งเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่จะจัดขึ้นในประเทศเม็กซิโก ในตอนแรกนะครับเปเล่ปฏิเสธไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตอบตกลง ในการลงแข่งขันรอบคัดเลือก หก นัด เปเล่ทำประตูได้ หก ประตู พอในการลงแข่งขันชิงชัยมาถึง เปเล่ก็อยู่ในสภาพที่ฟิตเต็มที่ ในรอบชิงชนะเลิศทีมชาติบราซิลเนี่ยลงแข่งขันกับทีมชาติอิตาลี เปเล่พาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลกเป็นปีที่สาม โดยสามารถเอาชนะทีมชาติอิตาลีไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง โดยเปเล่ยังโหม่งประตูแห่งความทรงจำซึ่งเป็นประตูที่ หนึ่งร้อย ของบราซิลในฟุตบอลโลกอีกด้วย โดยหลังจากที่เขาทำประตูลำดับที่ หนึ่งร้อย ของบราซิลในฟุตบอลโลก เขาได้อุทิศประตูนี้ให้กับผู้เป็นพ่อของเขา และยังกล่าวยกย่องพ่อของเขาว่าเป็นนักฟุตบอลที่เคยทำประตูได้ในนัดเดียวกันถึง ห้า ลูก และเป็นประตูที่ได้จากการโหม่งทั้งหมด เปเล่นะครับรับใช้ชาติครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นการลงแข่งขันกับทีมชาติยูโกสลาเวีย ที่เมืองริโอเดจาเนโรเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เปเล่ทำสถิติยิงประตูได้ หนึ่งพัน ประตูจากทุกรายการที่ลงแข่ง ซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนในบราซิลต่างรอคอยประตูลูกลำดับที่ หนึ่งพัน เป็นประตูที่เปเล่ยิงได้ในการลงแข่งกับทีมวัสโกดากามาที่สนามมาลาคาน่าต่อหน้าผู้ชมจำนวนนับแสนคนเลยทีเดียว ต่อมานะครับเปเล่ซึ่งเป็นฮีโร่ของทีมชาติบราซิลก็ประกาศยุติชีวิตการเป็นนักเตะลงในวัย สามสิบสี่ ปี เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่แล้วนะครับหลังจากนั้นเปเล่ก็เปลี่ยนใจกลับมาเล่นฟุตบอลใหม่ในลีกอเมริกาเหนือ สอง ฤดูกาลโดยการเซ็นสัญญา สาม ปีมูลค่า เจ็ด ล้านดอลลาร์เพื่อลงเล่นในกับสโมสรนิวยอร์กคอสมอสซึ่งเป็นทีมฟุตบอลในกรุงนิวยอร์กการที่เขาเข้าสู่วงการฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาทำให้วงการฟุตบอลในประเทศนี้ตื่นตัวมากขึ้นเพราะปกติแล้วกีฬาฟุตบอลไม่เป็นที่นิยมในหมู่ของคนอเมริกันที่นิยมแต่บาสเกตบอลหรืออเมริกันฟุตบอลมากกว่า เปเล่นะครับลงเล่นในกับทีมใหม่ในลีกใหม่ประเทศใหม่ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงแม้ว่าเขาจะผ่านจุดสูงสุดในอาชีพค้าแข้งมาแล้วแต่เปเล่ก็สามารถพาทีมคอสมอสคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ซึ่งเป็นฤดูกาลที่สามและเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้กับทีมนิวยอร์กคอสมอสในวันที่หนึ่งตุลาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับเป็นวันที่เปเล่ปิดฉากอาชีพอันเป็นตำนานของเขา ด้วยการลงเล่นนัดฟุตบอลนัดสุดท้ายในชีวิตของเปเล่คือนัดพิเศษระหว่างทีมคอสมอสและทีมซานโตสและที่สำคัญนะครับตั๋วนัดนี้ขายหมดเกลี้ยงก่อนเวลาแข่ง หก สัปดาห์ มีนักข่าวเข้ามาทำข่าวถึง หกร้อยห้าสิบ คน และถ่ายทอดการเตะนัดนี้ไปถึง สามสิบแปด ประเทศ ซึ่งในนัดนี้พ่อของเปเล่และภรรยาของเขาก็เข้ามาชมด้วย โดยก่อนที่จะแข่งนะครับเปเล่ออกมากล่าวสั้นๆ และเขาได้ขอให้ผู้ชมพูดคำว่ารักกับเขาสามครั้ง ครึ่งแรกนะครับเขาเล่นในกับทีมคอสมอสและส่วนครึ่งหลังเนี่ยเขาเล่นในกับทีมซานโตสโดยผลการแข่งขันนะครับทีมคอสมอสชนะไปสองประตูต่อหนึ่งโดยเปเล่ยิงประตูสุดท้ายได้หนึ่งลูกจากการสวมเสื้อให้ทีมคอสมอสจบเกมเปเล่วิ่งไปรอบสนามโดยมือข้างหนึ่งถือธงชาติสหรัฐส่วนอีกข้างหนึ่งถือธงชาติบราซิลและเมื่อแขวนสตั๊ดจากวงการฟุตบอลนะครับเปเล่ก็เริ่มเขียนหนังสืออัตชีวประวัติหลายฉบับซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยมีหนังสือเล่มที่มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า The Autobiography และ My Life and Beautiful Game เขาได้รับเล่นสารคดีและภาพยนตร์กึ่งสารคดีจำนวนหลายเรื่องและยังแต่งเพลงอีกด้วยเรามาดูห้าสถิติของเปเล่ที่เคยทำไว้และยังไม่มีนักเตะคนไหนในโลกนี้ทำลายลงได้นะครับอันดับที่ห้านะครับเปเล่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหนึ่งในสองสถิติของเปเล่นะครับที่ถูกบันทึกไว้โดยกินเนสบุ๊กเมื่อปี สองพันสิบสาม นั่นก็คือสถิติในการทำประตูตลอดการค้าแข้งรวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ประตูจาก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม นัดซึ่งจะเอาประตูของ Ronaldo และเมสซี่เนี่ยมามัดรวมกันนะครับก็ยังห่างไกลกันหลายเท่าเพราะเมสซี่และ Ronaldo เนี่ยสองคนยังทำประตูรวมกันเนี่ยแตะหลักพันต้นๆเพียงเท่านั้นเองสถิติอันดับที่สี่นะครับเปเล่เนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุดหากประเทศเยอรมนีหรือสเปนนะครับจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะเห็นนักเตะอาวุโสบางคนในทีมเนี่ยได้สัมผัสแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัยแต่ก็ยังคงน้อยมากนะครับจนถึงเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อเทียบกับเปเล่ที่เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาสามสมัยโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์สองสมัยติดกันในปี หนึ่งเก้าห้าแปด และในปี หนึ่งเก้าหกสอง ก่อนที่จะกระโดดไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั่นเองสถิติอันดับที่สามของเปเล่นะครับนั่นก็คือการทำแฮตทริกสูงสุดตลอดกาลเมื่อเทียบกันนะครับระหว่าง สามสิบสอง แฮตทริกของลิโอเนลเมสซี่และ สามสิบเก้า แฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดก็ว่ามหาศาลแล้วแต่ก็ยังห่างไกลเหลือเกินนะครับสำหรับสถิติแฮตทริกตลอดกาลของเปเล่ที่เชื่อว่าในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลคงไม่มีใครเทียบได้อีกนานเขาทำแฮตทริกไปถึง เก้าสิบสอง ครั้งคิดเป็น ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการทำประตูตลอดชีวิตการค้าแข้งของไข่มุกดำที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ประตูนี่ยังไม่นับการยิงนัดเดียว สี่ ประตูถึง สามสิบเอ็ด เกมนะครับและเขายังเคยยิง ห้า ประตูในเกมเดียวได้ถึง ห้า ครั้งอีกด้วยสถิติอันดับที่สองนั่นก็คือเปเล่เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกได้ในฟุตบอลโลกอย่างที่บอกนะครับมีสถิติบอกว่าตลอดชีวิตการค้าแข้งของเปเล่เนี่ยเขาทำแฮตทริกไปได้ เก้าสิบสอง ครั้งแต่แฮตทริกที่สร้างชื่อและทำให้คนจดจำมากที่สุดนั่นก็คือแฮตทริกที่ทำได้ในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ในนัดที่พบกับฝรั่งเศสรอบคัดเลือกด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับ สอง ร้อยสี่สิบสี่ วัน ห้า วันก่อนที่จะเข้าชิงและคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ซึ่งคงจะไม่มีทางได้เห็นใครทำแบบนั้นในฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด ในครั้งต่อไปที่รัสเซียหรือครั้งไหนๆได้อีกแน่ ซึ่งในความจริงแล้วนะครับ หากในตอนนั้นเนี่ยทีโอวัตคอร์ดในวัย สิบหก ปีได้ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษ หากพระเจ้าเนี่ยจะบันดาลให้เขาแฮตทริกได้ในฟุตบอลโลกในปี สองพันหก ก็มีโอกาสที่จะทำลายสถิติตลอดกาลของเปเล่ได้เช่นกัน แต่แล้วในที่สุดนั้นเจ้าหนูวัตคอร์ดในตอนนั้นก็ยังคงทำไม่ได้นั่นเอง และสถิติอันดับหนึ่งของเปเล่นั่นก็คือ เขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก ในวัย สิบเจ็ด ปีกับ สองร้อยสี่สิบเก้า วันนะครับ คืออายุของเปเล่ในวันที่เขาทำสกอร์ให้บราซิลในนัดชิงชนะเลิศกับสวีเดนในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าห้าแปด ซึ่งเมื่อหันมองไปในบรรดาทีมตัวเต็งแห่งยุคปัจจุบันเนี่ยทั้งเยอรมนีอาร์เจนตินาสเปนหรือแม้แต่บราซิลเองก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีดาวรุ่งที่อายุน้อยกว่า สิบเจ็ด ปีที่เรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ได้เลยในยุคนี้ และด้วยอายุเพียงเท่านั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้ขยับขึ้นมาไกลเกินอายุอยู่สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง แต่ก็เว้นเสียว่าจะมีดาวรุ่งคนไหนนะครับเปรี้ยงป้างขึ้นมาทันควันในวันพรุ่งนี้ การที่จะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไปได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับเปเล่ต้องผ่านความยากลำบากมานับไม่ถ้วน แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก เขากลับต่อสู้กับสารพัดปัญหา และผันตัวเองมาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกด้วยความสามารถ แม้ช่วงเวลาที่เปเล่เคยรุ่งโรจน์จะล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ความยิ่งใหญ่ของเปเล่เนี่ยคงถูกกล่าวขานมาถึงปัจจุบันนี้ และยังคงเป็นที่จดจำในหมู่ของคนที่มีใจรักฟุตบอลไปตลอดกาลอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของไข่มุกดำเปเล่ ซึ่งต้องบอกว่าเปเล่เนี่ยเป็นตำนานลูกหนังอย่างแท้จริงเลยนะครับในโลกของฟุตบอล ซึ่งเขาก็ยังเดินได้และหายใจอยู่ในทุกวันนี้ และยังต้องบอกว่าเปเล่เนี่ยยังเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย ในยุคที่เขารุ่งเรืองเนี่ยเขาได้สร้างเกียรติประวัติและสถิติต่างๆ มากมายอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม ซึ่งใครที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับและหากมีข้อมูลใดในคลิปได้ขาดตกบกพร่อง หรือผมได้พูดอะไรผิดไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าจะเป็นตัวเทพฟุตบอลคนไหน อย่าลืมมาติดตามชมได้ในตัวเทพฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ตัวเทพฟุตบอล ขอฝากผลงานรีวิวประวัตินักเตะขั้นเทพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของเรา หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรา หรืออยากแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยครับผม หรือหากชมแล้วถูกใจใช่เลย รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเรา และจะเป็นความกรุณาอย่างสูงด้วยครับผม ครั้งหน้าจะเป็นประวัตินักเตะเทพคนไหน โปรดติดตามได้ที่ตัวเทพฟุตบอล ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบเตียงครับ เอ้ย ขอบตาครับ อ้า ขอบคุณครับ เอ้ย ถูกแล้ว